รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ได้ชี้แจงนะคะ พร้อมกับรับฟังความเห็นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมย้ำว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ไม่สามารถเลือกปฏิบัติคนจนหรือคนรวยอ่าโดยนายภูมิธรรมเวชยชัย
อืม ครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ท่านก็เปิดเผยว่ารัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่ายนะ แม้ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนอาจไม่ได้เป็นเอกภาพทั้งหมดค่ะ เช่น ในส่วนของกรณีนักวิชาการก็พร้อมที่จะรับฟังในสิ่งที่มีการนำเสนอมาในมุมมองของแต่ละฝ่าย ซึ่งก็มีทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย โดยมีบางส่วนที่ยังไม่ยอมรับข้อมูลร่วมกัน พร้อมย้ำว่ารัฐบาลนั้นจัดทำโครงการดังกล่าวนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าถึงทุกกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะคนรวยหรือคนจน โดยมีวัตถุประสงค์ต้องการกระจายเงิน และให้ประชาชนนำเอาเงินไปใช้ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังบอกอีกว่ารัฐบาลเชื่อว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะเป็นการใช้เงินกระจายไปในส่วนต่างๆอื่นๆด้วย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลายด้านนะคะสำหรับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในโครงการ
อืม
ก็จะต้องนำข้อมูลมาจำแนกให้ชัดเจนค่ะ แล้วก็นำมาปรับปรุง และหากอยู่ภายใต้วัตถุประสงค์เดิม ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป แต่หากไม่ได้อยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ ก็จะต้องแก้ไขต่อไปเช่นกันนะคะ
อืม